เนี่ยปรับเป็นโหมด
ของเรา
super slow เลยจะได้ feel ปุ๊บอุ๊บโอ้ super slow ว้าบปุ๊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 บโอ้เนี่ยป๋าก็ทำให้แบบช้าๆนะครับ เพื่อเรา ทำ super slow ได้ทันนะครับ นี่ นะครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนประกบครับ
โอเคค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โหเนี่ยของคุณผู้หญิงครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะนี่โอเค
นี่
อ่ะ
ครับ ซีมด้วยโอ้อันนี้แบบ เปิดเหมือนอะไร ไอ้กระป๋องนมอ่ะ กินเดี๋ยวนี้ก็ นี่ เปิดมาป๊อกป๊อกโอ้โหเสียง ป๊อก นี่ป๋าชงนี่เท กาแฟต้มเข้าไปนะครับ ประมาณเศษ1/3ถ้วยนะครับแล้วก็เติม น้ำกาแฟเข้าไปครับ โอ้โห กลิ่นเข้มนี่นะครับก็จะมาลองกาแฟจากชุมพรนะครับ ร้านชายเก๋พันวานชุมพรนะครับอันนี้ก็
ทำเองปลูกเองคั่วเองนะคะขายเองเป็นเกษตรกร
นี่ครับ นี่ครับบอกว่ามีเสียงลอยมาตามลมครับทำเองคั่วเองเป็นเกษตรกรอินทรีย์นะครับ กาแฟใต้ต้องโรบัสต้านะครับนี่ ครับเมล็ดกาแฟนะฮะ เอา แบตจะหมด แล้วก็ไม่มีไขมันทรานนะครับ นี่ครับอันนี้โอ้โหเครื่องชงกาแฟครับนี่ อันนี้โอ้เราพลาดไปได้ไงเราต้อง ถ่ายตอนเขาทำสิมัวแต่พูดนี่ เดี๋ยวทีมงานช่วยเติมมือถือสำรองนะรู้สึกว่า เผื่อแบตหมด <laughs> นี่ครับกำลังขมักเขม้นนะครับ นี่ ปลูกเองโอ้เนี่ย
ครับผม
โอ้โหกาต้มนี่ กี่เหลี่ยมครับเนี่ยโอ้โห 10สามเหลี่ยมนะครับต้องมาคำนวณเหลี่ยมอย่างเงี้ยนะ <laughs> โอ้โหนี่ ชงน้ำนะครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงว่ากินสักแก้วแล้วง่วง หรือไม่ง่วง เอาแบตก็จะหมดแล้วเตรียมมือถือสำรองมาเลยครับ
เอาอะไรดีจ้า
อันนั้นครับเมล็ดกาแฟนะฮะ
ดูได้นะคะแชร์ได้นะเรา
นี่
กาแฟสดเลยจ้าโรบัสต้าชุมพร
นั่นโอ้โหผงกาแฟครับอันนี้ เป็นความลับนะครับหลังบังนะ
คือคั่วใหม่คั่วใหม่อยู่เสมอค่ะ
นี่ครับ
ผลิตใหม่เลยค่ะเราเป็นเกษตรกรเองค่ะพึ่งตนเองได้ค่ะ
โอ้ กลิ่ นทะลุจอออกมาเลยนะครับ นี่ ครับเป็นขั้นตอนเอาผงใส่ไปในกานะครับ ครับกานี่ก็ เนี่ย
ขายหมดเลยค่ะวัน
นั่งก่อนครับป๋านั่งก่อนครับ นั่งก่อนครับใจเย็นๆพอมันเดินสักแก้วแล้วมันไปได้ตลอดเนื่องไง
เนี่ยครับกานี่16เหลี่ยมนะครับ โอ้โหนะครับ นี่สูงเข้าไปนะครับ นี่ก็ อันนี้ อันนั้นล็อกหรือคลายล็อก อ๋ออันนั้นเช็ดกาเฉยๆนะ <laughs> อันนี้ดูเหมือนนี่ครับ เป็นกาแฟแก๊สกระป๋องนี่นะ แล้วระหว่างรอมาดูเครื่องนี่ครับอื่นๆนะครับนี่คืออะไร
ที่บดกาแฟ
เครื่องบด
อืมเขาเอาเม็ดกาแฟมาใส่อย่างนี้แล้วก็หมุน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 
โอ้โห โอ้เสียดายถ่ายไม่ทัน
เสร็จปุ๊บแล้วก็เอาออก
เนี่ย อันนี้กินแบบพิถีพิถันนะ ต้องลอง นี่ก็สั่งไป ร้อนแก้วเย็นแก้วนะครับ นี่อันนี้ส่งมานี่คลายล็อกครับ คลายล็อก เฮ้ยแพรของเราไปดูเมื่อกี้ นั่นนะครับ เปิด อันนี้เป็นบรรยากาศในงาน เกษตรอินทรีย์นะครับเป็นงานเอ็กซ์โปประจำปีนะครับ ในวันที่13ตุลาคมนะครับ
ที่นี่จะมีทุกเดือนนะคะ
ครับก็ตลา
ที่นี่จะมีทุกเดือนนะคะ
ดนัดนะครับก็จะมีทุกเดือนนะครับส่วน
เสาร์อาทิตย์แรกของเดือนค่ะ
ครับเสาร์อาทิตย์แรกของเดือนนะครับ นี่ครับ
จะมีเกษตรกรจากทั่วประเทศไทยนะคะมาที่นี่
ครับ เกษตรกรนะครับ
ใช่ค่ะ
นั้นก็
ขาดตอนไป
นี่ครับกลิ่นหอมมากๆครับนี่ นั้นน้ำกาแฟครับ นี่ก็มี FC มารออยู่นะครับพอสมควรนะครับ นี่นะครับ นี่ครับควันก็ค่อยๆมานะครับ อยากไปเปิดดูบ้างนะแต่กลัวเขาตีมือนะ
จะกระเด็นเข้าหน้าเอาเลยจ้ะ
<laughs> กระเด็นนะ
คั่วอ่อนกับคั่ว กลางกับคั่วเข้มค่ะปกติทาน
นั่นครับอันนั้นเย็นนะอันนั้นเย็น นี่นะครับเครื่องชงนะครับ
กาแฟอร่อยนะ
นี่ อ๋อซีม
อะไรนะ
นี่โหหมุนปั่น
ปกติพี่
บึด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 โอ้โห มาครับได้ไปครับนี
แบบเค็ม่ แบบเป็ดไอเป็ด
ถือกลับบ้านเลยครับโอ้โห
โอเค
เป็นเอกลักษณ์เลยครับเนี่ยโอ้โหอย่างกับ
กาแฟเจ้าแรกที่บรรจุฝาผนึกนะครับในประเทศไทยนะครับ
โอ้เป็น กาแฟเจ้าแรกที่ซีมฝาผนึกนะครับ ของประเทศไทยเลยนะครับ ป๋าพูดมาเองเลยนะครับ
ที่เรามาซื้อร้านนี้เพราะเราเห็นขวด
นี่โอ้นี่โอ้โห มาแล้วครับจะเป็น ขวดที่2นะครับ นะครับ ภาคใต้ต้องขึ้นชื่อเรื่อง โรบัสต้านะครับนี่ ครับ ครับ นี่ป๋าเขานี่ มากานี่อ๋อมาต้องมาด้านหน้านะ นี่ครับต้องถามป๋าเขาว่านอนหลับหรือไม่นะครับเพราะว่าขายกาแฟทั้งวันนะครับ
นอนหลับนะครับ
กาแฟสดไม่ได้ แค่ฉี่ออกก็หมดแล้วค่ะ
นี่ เขาบอกว่าแนะนำว่าให้ฉี่เยอะๆนะครับนี่ต่อไปมาครับซีมโอ้โหบรูซโอ้โหหมุนไปด้วยความเร็วรอบ300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ แป๊กโอ้โห
ได้กินสมใจแล้วนะป่าทีนี้
นี่โอ้โหนี่ครับ นี่ครับนี่
ป่ารอชั่วโมงหนึ่งแล้ว
นี่ไม่ธรรมดานะครับ
ชั่วโมงหลังนั่งฟังเพลง
โอ้เนี่ย
ลาเต้ร้อนหนึ่งลาเต้เย็นหนึ่ง
ครับเนี่ยของเราเป็น ลาเต้นะครับ นี่ครับ นี่อันนี้ของผมหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับ
น่าจะอันนี้ของลาเต้ร้อนนะครับ
ครับผม
นี่ป๋าชงนี่เท กาแฟต้มเข้าไปนะครับ ประมาณเศษ1/3ถ้วยนะครับแล้วก็เติม น้ำกาแฟเข้าไปครับ โอ้โห กลิ่นเข้มมากครับ
นี่ครับเอกลักษณ์ของเรากาแฟร้อนจะมีไม้ฝางนะครับ
โอ้โหเนี่ยครับได้แล้วครับ
ไม้ฝางส่งคนได้เลยนะครับ
กาแฟร้อนนะครับนี
ไม่ใช้พลาส่ติกนะครับ
พลาสติกฝากถ่ายนะเดี๋ยวจะ ชิม
ร้อนร้อน
นี่
คนให้ทั่วก่อนนะครับผม
เขาบอกว่าต้องคนให้ทั่วนะครับ นี่
อ๋อ
เนื้อกาแฟ
มองไม่เห็น
จะชิมแล้วถ่ายหน้าถ่ายหน้า นี่ไม้อะไรเนี่ย
ไม้ฝางครับ
นี่ต้องไม้ฝางเนี่ย เดี๋ยว กินไม้ฝางก่อน
อ้าวกินได้เหรอ
ฟันหัก ดมก่อน โอ้โห รสชาติ เยี่ยมเยี่ยม
เปรี้ยวไหมคะ
ไม่ เปรี้ยวนะ
เคยกินโรบัสต้าแนวนี้ไหมอ่ะ
ยังไม่เคยครับยังไม่เคยอ๋ออันเนี้ย ก็จะขมๆมันๆหน่อยฮะ โอ้เยี่ยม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 ละ เออกาแฟเย็นนี่เข้าท่านะ เพราะว่า นี่ถ่ายนี่เดี๋ยวนี่ซีมแล้ว
อ๋อ
นะ
อันนี้ของเรา
ปรับเป็นโหมด super slow เลยจะได้ feel ปุ๊บอุ๊บโอ้ super slow ว้าบปุ๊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 บโอ้เนี่ยป๋าก็ทำให้แบบช้าๆนะครับเพื่อเรา ทำ super slow ได้ทันนะครับ นี่ นะครับต่อไปจะเป็นขั้นตอนประกบครับ
โอเคค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โหเนี่ยของคุณผู้หญิงครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะนี่โอเค
นี่
อ่ะมาค่ะ
เนี่ย ตรงนี้อยากทานนะแต่ทานของเย็นไม่ได้ครับต้องกินของร้อน
โอเค อ่ะ โอเคอ่ะได้ นี่อร่อยค่ะเยี่ยมโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ครับ ลาเต้โอ้โหนี่เป็นแบบกาแฟ ซีมนะครับ นี่คือ ลาเต้เย็นนะครับ ซีมด้วยโอ้อันนี้แบบ เปิดเหมือนอะไร ไอ้กระป๋องนมอ่ะ กินเดี๋ยวนี้ก็ นี่ เปิดมาป๊อกป๊อกโอ้โหเสียง ป๊อก ป๊อก <laughs> อ้าวโห เฮ้ยต้องกระดกเอาหลอดดูดทำไม เนี่ย นี่คนดูเขารอชิมอยู่เนี่ย ครับ ซูดเข้าไป ซูด อร่อยดี อยากชิมบ้างนะแต่ว่าช่วงนี้กินของเย็นไม่ได้นะครับ เอาของร้อน อันนี้ไม้นั่นคือไม้ฝางเลยนะครับ ชิม เป็นไงบ้างรสชาติต่างกันไหม
ยังไม่ได้กิน
อ้าวโย รอลุ้นอยู่ ขอชิมอันนี้หน่อยก็ได้ เป็นไงบ้าง เยี่ยม เดี๋ยวกด stop เอ้ยกดหยุดก่อน นี่ครับนี้ยอมแหกกฎครับเพราะวันก่อนไปนวดมาแล้วเขาบอกว่าห้ามกินของเย็นครับมันจะปวดเส้นแต่ว่าขอแหกกฎนะครับ หวานมันครับแล้วว่ามันเป็น กาแฟโรบัสต้านะครับนี่ยี่ห้อ นะครับจากชุมพร นะครับ
อร่อยเนาะ
อร่อย โอเคเยี่ยมมาก กด นี่ครับ อันนี้กาแฟเรากินไม่หมดครับ เราก็จะใส่ถุงอะไรอ่ะอย่างกับผ้าขาวม้า ถุงผ้าลายขาวม้าครับ แล้วก็หิ้วไปนะครับ นี่ เอ๊ะนี่พอดีป่ะ โอเค มีฝาสีดำไหม อ๋อ อยู่นั่นนะครับ ก็สามารถปิดผนึกได้ เดี๋ยวเอาไปกินต่อในรถนะครับ โอเค สวัสดีครับ จบคลิปกาแฟโรบัสต้าจากชุมพร